ดิว อริสรา โชว์ไม่พักนุ่งบิกินี่อวดผิวเนียนต้อนรับปีใหม่
ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยหาดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
ทำเอาโดนแซว มีเสื้อผ้าใส่เปล่าเนี่ยกำลัง happy in love สุดๆเลยทีเดียวสำหรับนางร้ายสุดแสบ ดิว อริสรา ที่เพิ่งเปิดใจคบกับหวานใจแฟนหนุ่มคนล่าสุด เซบาสเตียน ลี ก็มีโมเมนต์สวีทมาแบบไม่แผ่ว และที่ไม่แผ่วไปเหมือนกันก็เห็นจะเป็นความเซ็กซี่ของเจ้าตัวที่เข้าไปดูไอจีทีไรก็เจอแต่ภาพความแสบแบบไม่ยั้งซึ่ง สาวดิว ก็ได้เข้าไปตอบว่าแดดมันร้อนส่วนแฟนๆก็ยังเขาไปแซวอีกว่าขาวโบ๊ะจบมา